สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเวทก้นและขากันนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ก็คือดัมเบลหนึ่งคู่นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วก็อาจจะสองคู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถเลือกน้ำหนักได้ค่ะ ว่าจะเอาแบบเบาหน่อยหรือว่าหนักนะคะ ส่วนใครที่มีแค่คู่เดียวที่บ้านก็ทำตามคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะดัมเบลที่ดาวใช้เนี่ยก็จะมีขนาดเป็น สี่จุดห้า กิโลนะคะ แล้วก็แบบหนักเนี่ยก็จะเป็นประมาณ เจ็ด กิโลกรัมนะคะ ก็ก่อนออกกำลังกายเดี๋ยวเรามา warm up ร่างกายกันก่อนเลยค่ะ มาวันนี้นะคะจะเล่นก้นเล่นขาเยอะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมา warm up ด้วยการทำแบบ body squat กันก่อนนะคะ body weight squat ลงไปแล้วก็ขึ้นมานะคะทำสิบครั้งมาทำพร้อมกันนะคะ อย่าลืมเปิดปลายเท้าไปด้วย ลงขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วนะคะ ย่อลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขึ้นมาค่ะอ่าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำท่า lunge นะคะ แบบ side to side lunge นะคะ เพราะว่าท่านี้เดี๋ยวเราจะใช้เวทด้วย งั้นต้องวอร์มเข่านิดนึงนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกสิบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไป เอาเท้าชิดกันนะคะ แล้วก็จะทำท่า squat นะคะ เป็นการวอร์มเข่าไปด้วยในตัว ลงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้สิบครั้ง เราก็ทำแบบ pulse นะคะ แบบ pulse อย่างนี้นะคะ สิบครั้งย่อๆ เนาะ ก็จะรวมกันเป็น ยี่สิบ ครั้งนะคะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ย่อลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ขึ้นมา เป็นไงคะ ขาเริ่มแบบเมื่อยหรือยัง อันนี้นะคะ เป็นการ warm up ที่ดีมากเนาะ เพราะว่าเราใช้แค่ body weight นะคะ ต่อไปใช้ weight กันเลยดีกว่าค่ะ เราจะใช้แบบหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะใช้แค่ข้างเดียว เสร็จแล้วนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ เนาะ เอาเข่านะคะ คุกลงไปเลย คุกไปที่เสื่อนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าละ สี่สิบห้า วิ มีทั้งหมด สิบสอง ท่านะคะ วันนี้ ทำแบบนี้เสร็จนะคะ ยกขึ้น แล้วก็ลง แตะ โอเค แล้วก็ขึ้นมา เป็นหนึ่ง สอ ง สาม ไม่ต้องไวนะคะ เพราะว่ารูทีนในวันนี้เนี่ยเป็นแบบการเวท ฉะนั้นเราจะไม่ต้องแบบทำไวๆนะคะ ค่อยๆทำ แต่เราต้องโฟกัสกล้ามเนื้อดีๆ ให้ท่าสวยๆ ให้มันโดนกล้ามเนื้อที่เราเล่นนะคะ เดี๋ยวดาวก็จะบอกไปว่าแต่ละท่าเนี่ยมันได้ตรงไหนเนาะ อย่างท่านี้นะคะได้ต้นขานะคะ แล้วก็หน้าขาด้วย แล้วก็ก้นด้วยนะคะ ไม่ต้องทำไว ทรงตัวดีๆ ตามองไปที่เสื่อนะคะ ขึ้นมา โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะสลับขาเลยนะคะ เหมือนเดิม ขึ้นมา ทรงตัวดีๆนะคะ ค่อยๆลง ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ตามองที่ปลายเท้าได้เลย จะได้มองที่จุดเดียวนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ย balance ได้ดีมากขึ้น ค่อยๆลง อันนี้แค่ท่าที่สองเองนะคะ แนะนำนะคะ ใครที่อยากให้ก้นขากระชับ แนะนำให้ทำตามคลิปนี้นะคะ อาทิตย์ละอย่างน้อยเลยค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ เซฟเก็บไว้เลย โอเค ต่อไปนะคะ เราจะถืออย่างนี้ จากนั้นนะคะ ลุกขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวนะคะ ขมิบก้นเข้าหากัน เป็นท่าคล้ายๆแบบสควอตนะคะ แต่ว่าจะไม่ค่อยลงเข่าเนาะ แต่โดนก้นดีมากเลยนะคะ ไม่ทำให้หน้าขาใหญ่ด้วย ขมิบก้นเข้าหากัน หายใจออกนะคะ ตอนขมิบก้นเข้าหากัน ดีมาก ต้นขาเฟิร์มก้นเด้งต้องมาแล้วโอเค สู้ๆ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะ one leg deadlift เนาะ เอาขาของเรานะคะ ไป แล้วก็ค่อยๆลงนะคะ เราก็ขึ้นมา โอเค แล้วเวลาที่ลงเนี่ย สังเกตนะคะว่ามือของดาวเนี่ยจะติดไปตามตัวเลยนะคะ ค่อยๆไล่ลงไปทางตามขาของเราแล้วก็ขึ้นมาแบบไหวนะ ค่อยๆลง แต่เวลาขึ้นอ่ะ คือครั้งเดียวเลยแบบขึ้นเลยอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่อยๆลง ส่วนที่เราต้องโดนนะคะ ก็คือก้น ตา มองไปที่เท้านะคะ หายใจออกตอนเราขึ้นมา เดี๋ยวทำฝั่งนี้แล้วเราจะมีการสลับฝั่งนะคะเพื่อให้เราเนี่ยขาแข็งแรงเท่ากัน โอเคสลับฝั่ง ค่อยๆลงนะเหมือนเดิม ขมิบก้นด้วยนะ ค่อยๆลง ขึ้นปึ๊บหายใจออก ดีมากเลยค่ะ ติด ขาไว้ค่อยลงขึ้นมาขมิบก้น อยู่บ้านก็เวทได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปยิมเลย เราก็โดนด้วยนะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เป็นจับดัมเบลสองข้างเพราะว่า เราจะทำท่า squat แบบชิดเมื่อกี้เรา warm up ไปจำได้ไหมคะแบบชิดแล้วก็ ลง ขึ้น ทุกท่าที่เรา warm up นะคะเราได้มาออกกำลังกายจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเลยให้ทุกคนแบบ warm up ก่อนนะคะเพราะว่าบางคนมีปัญหาข้อเข่าด้วย เวลาเราไม่ warm up เนี่ยเราก็จะปวดเข่านะคะส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหา ไม่ใช่ว่าเราออกกำลังกายได้เลยแบบไม่ต้อง warm up นะคะเพราะบางทีมันอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่เราออกกำลังกายได้เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ warm up ทุกครั้งนะคะแล้วมันไม่จำเป็นต้องนานด้วยทุกคนคือออกแค่แบบห้านาทีอะไรอย่างงี้ก็ให้ร่างกายมันแบบอบอุ่นร่างกายนะคะ ไม่ต้องแบบต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย โอเคต่อไป side to side lunge อย่างที่เราฝึกไปเมื่อกี้ นี้ แทงซ้ายขวา พักไว้ตรงนี้นะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆลงไป ไม่ต้องรีบนะคะ โอเค ขึ้น ไปข้างๆ โอเคนะคะไม่ต้องรีบค่ะค่อยๆไป โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่า Kersey Deadlift นั่นเองนะ เราเหมือนเดิมเลยจับไว้ ทีนี้เรา Kersey ใช่ไหม แล้วเราก็แตะ นะคะ จากนั้น โยกไปข้างๆแบบนี้นะคะ ได้หน้าท้อง แล้วค่อยลง ท่านี้นะคะ เล่นขาเต็มๆ ก้นเต็มๆ แถมเป็นท่าหน้าท้องให้ด้วย อ่า ท่าคอมโบนะคะ เดี๋ยวเสร็จฝั่งนี้แล้วจะสลับฝั่งนะคะ โอเค ทีนี้สลับฝั่งค่ะ ฟึบ เอียงไปฝั่งนี้ นะคะ โหเหงื่อไหล เยอะเลย มาเซตนี้อีกแค่สามท่า สู้ๆอีกนิดเดียว เริ่มเมื่อยแล้วเนาะ แต่หยุดนะคะ โอเคต่อไป เอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย เราจะ ค้างไว้ค่ะท่านี้นะคะเอาให้มันตรงกับไหล่นะ เสร็จแล้วค้างไว้เลยค่ะอย่างนี้นะคะ ค้างไว้สี่สิบห้าวินาที ท่านี้เห็นแบบค้างอย่างนี้คือทรมานมากกว่าแบบ แบบแบบทำท่าเคลื่อนไหวอีกนะคะ ได้ก้นได้ขาได้ขาหลัง ได้แขนได้ไหล่ได้ครบทุกส่วนเลย ค้างไว้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าก้นเมื่อยมาก ขาหลังเมื่อยมาก อดทนไว้อดทนอดทน แค่สองท่าเสร็จแล้วเซตนี้ อ้าย ไหลนะคะ ออกไปออกมา ดัมเบลแบบเหงื่อไหลแล้วมันลื่น อ่ะ ต่อไปนะเอาที่หนักกว่านี้มาดีกว่า เอาวางไว้ตรงนี้ อ่าแล้วก็นอนลงไป จากนั้นนะคะ ดันขึ้นมา จับดัมเบลเราไว้นะ เขย่งเท้าได้มันก็จะยากขึ้น อ่าขึ้น อาจจะค้างไว้นิดนึงนะคะ ค่อยลง ขึ้น จังหวะขึ้นจะเป็นจังหวะเร็วนะคะ ตอนลงก็จะค่อยๆลง ไหน ขึ้น อู้เมื่อยก้นสุดๆเลยท่านี้ โดนก้นสุดๆ ชอบท่านี้มากเลยนะคะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งเวลาแบบเอาดัมเบลหนักๆไว้บนตรงเนี้ยมันเจ็บเนาะ ก็เอาแบบผ้าอะไรมารองได้นะ อ่ะทีนี้เราถอยขาไปนิดนึง เอาส้นจิกเท้า อ่ะจิกพื้นอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยไว้เหมือนเดิม แล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อาจจะถอยลงอีกนิดนึงถ้ามันไม่ยาก อ่า อย่างนี้นะคะ เนี้ยขาหลังแบบได้ออกแรงเยอะขึ้น คือการวางตำแหน่งเท้าเนี่ยคน มันเปลี่ยนกล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายเลยนะคะ อย่างตอนเนี้ย ส่วนที่เราจะต้องรู้สึกคือขาหลังนะ มันจะได้เฟิร์มนะ ก้นก็จะโดนน้อยกว่า อย่างเมื่อกี้โดนก้นเต็มๆเลย ท่าสุดท้ายแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อย โอเค แล้วก็ขึ้นมา เป็นหนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องไวนะคะ เพราะว่ารูทีนในวันนี้เนี่ยเป็นแบบการเวท ฉะนั้นเราจะไม่ต้องแบบทำไวๆนะคะ ค่อยๆทำ แต่เราต้องโฟกัสกล้ามเนื้อดีๆ ให้ท่าสวยๆ ให้มันโดนกล้ามเนื้อที่เราเล่นนะคะ เดี๋ยวดาวก็จะบอกไปว่าแต่ละท่าเนี่ยมันได้ตรงไหนเนาะ อย่างท่านี้นะคะ ได้ต้นขานะคะ แล้วก็หน้าขาด้วย แล้วก็ก้นด้วยนะคะ ไม่ต้องทำไว ทรงตัวดีๆ ตามองไปที่เสื่อนะคะ ขึ้นมา โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะสลับขาเลยนะคะ เหมือนเดิม ขึ้นมา ทรงตัวดีๆนะคะ ค่อยๆลง ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ตามองที่ปลายเท้าได้เลย จะได้มองที่จุดเดียวนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ย balance ได้ดีมากขึ้น ค่อยๆลง อันนี้แค่ท่าที่สองเองนะคะ แนะนำนะคะใครที่อยากให้ก้นขากระชับแนะนำให้ทำตามคลิปนี้นะคะอาทิตย์ละอย่างน้อยเลยค่ะหนึ่งครั้งนะคะเซฟเก็บไว้เลย โอเค ต่อไปนะคะ เราจะ ถืออย่างนี้ จากนั้นนะคะลุกขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวนะคะ ขมิบก้นเข้าหากัน เป็นท่าคล้ายๆแบบสควอตนะคะแต่ว่าจะไม่ค่อยลงเข่าเนาะแต่โดนก้นดีมากเลยนะคะ ไม่ทำให้หน้าขาใหญ่ด้วย ขมิบก้นเข้าหากันหายใจออกนะคะตอนขมิบก้นเข้าหากัน ดีมาก ต้นขาเฟิร์มก้นเด้งต้องมาแล้ว โอเค สู้ๆ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะ one leg deadlift เนาะ เอาขาของเรานะคะไป แล้วก็ค่อยๆลงนะคะ แล้วก็ขึ้นมา โอเค แล้วเวลาที่ลงเนี่ยสังเกตนะคะว่ามือของดาวเนี่ยจะติดไปตามตัวเลยนะคะค่อยๆไล่ลงไปทาง ตามขาของเราแล้วก็ขึ้นมาแบบไวนะ ค่อยๆลง แต่เวลาขึ้นอ่ะ คือ ครั้งเดียวเลยแบบขึ้นเลยอย่างนี้นะคะนี่ค่อยๆลง ส่วนที่เราต้องโดนนะคะก็คือก้น ตา มองไปที่เท้านะคะ หายใจออกตอนเราขึ้นมา เดี๋ยวทำฝั่งนี้แล้วเราจะมีการสลับฝั่งนะคะเพื่อให้เราเนี่ยขาแข็งแรงเท่ากัน โอเคสลับฝั่ง ค่อยๆลงนะเหมือนเดิม ขมิบก้นด้วยนะ ค่อยๆลง ขึ้นปึ๊บหายใจออก ดีมากเลยค่ะ ติด ขาไว้ค่อยลงขึ้นมาขมิบก้น อยู่บ้านก็เวทได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปยิมเลย เราก็โดนด้วยนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เป็นจับดัมเบลสองข้าง เพราะว่า เราจะทำท่า squat แบบชิด เมื่อกี้เรา warm up ไปจำได้ไหมคะ แบบชิดแล้วก็ ลง ขึ้น ทุกท่าที่เรา warm up นะคะ เราได้มาออกกำลังกายจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยให้ทุกคนแบบ warm up ก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนมีปัญหาข้อเข่าด้วย เวลาเราไม่ warm up เนี่ยเราก็จะปวดเข่านะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหา ไม่ใช่ว่าเราออกกำลังกายได้เลยแบบไม่ต้อง warm up นะคะ เพราะบางทีมันอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่เราออกกำลังกายได้เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ warm up ทุกครั้งนะคะ แล้วมันไม่จำเป็นต้องนานด้วยทุกคน คือออกแค่แบบห้านาทีอะไรอย่างงี้ก็ให้ร่างกายมันแบบอบอุ่นร่างกายนะคะ ไม่ต้องแบบต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย โอเค ต่อไป side to side lunge อย่างที่เราฝึกไปเมื่อกี้ นี้ แทงซ้ายขวา พักไว้ตรงนี้นะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆลงไป ไม่ต้องรีบนะคะ โอเค ขึ้น ไปข้างๆ โอเคนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆไป โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่า Kersey Deadlift นั่นเองนะ เราเหมือนเดิมเลยจับไว้ ทีนี้เรา Kersey ใช่ไหม แล้วเราก็แตะ นะคะ จากนั้น โยกไปข้างๆแบบนี้นะคะ ได้หน้าท้อง ค่อยๆลง ท่านี้นะคะ เน้นขาเต็มๆ ก้นเต็มๆ แถมเป็นท่าหน้าท้องให้ด้วย อ่า ท่าคอมโบนะคะ เดี๋ยวเสร็จฝั่งนี้แล้ว จะสลับฝั่งนะคะ โอเค ทีนี้สลับฝั่งค่ะ ฟึบ เอียงไปฝั่งนี้ นะคะ โหเหงื่อไหล เยอะเลย มาเซตนี้อีกแค่สามท่า สู้ๆอีกนิดเดียว เริ่มเมื่อยแล้วเนาะ แต่หยุดนะคะ โอเคต่อไป เอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย เราจะ ค้างไว้ค่ะท่านี้นะคะเอาให้มันตรงกับไหล่นะ เสร็จแล้วค้างไว้เลยค่ะอย่างนี้นะคะ ค้างไว้สี่สิบห้าวินาที ท่านี้เห็นแบบค้างอย่างนี้คือทรมานมากกว่าแบบ ดับแบบทำท่าเคลื่อนไหวอีกนะคะ ได้ก้นได้ขาได้ขาหลัง ได้แขนได้ไหล่ได้ครบทุกส่วนเลย ค้างไว้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าก้นเมื่อยมาก ขาหลังเมื่อยมาก อดทนไว้อดทนอดทนอดทน แค่สองท่าเสร็จแล้วเซตนี้ ไหลนะคะ ออกไปออกมา ดัมเบลแบบเหงื่อไหลแล้วมันลื่น อ่ะ ต่อไปนะเอาที่หนักกว่านี้มาดีกว่า เอาวางไว้ตรงนี้ อ่าแล้วก็นอนลงไป จากนั้นนะคะ ดันขึ้นมา จับดัมเบลเราไว้นะ เขย่งเท้าได้มันก็จะยากขึ้น อ่าขึ้น อาจจะค้างไว้นิดนึงนะคะ ค่อยลง ขึ้น จังหวะขึ้นจะเป็นจังหวะเร็วนะคะตอนลงก็จะค่อยๆลง ไหมขึ้น อู้เมื่อยก้นสุดๆเลยท่านี้ โดนก้นสุดๆชอบท่านี้มากเลยนะคะแต่เสียดายอย่างหนึ่งเวลาแบบเอาดัมเบลหนักๆไว้บนตรงเนี้ยมันเจ็บเนาะก็เอาแบบผ้าอะไรมารองได้นะ อ่ะทีนี้เราถอยขาไปนิดนึงเอาส้นจิกเท้าอ่ะจิกพื้นอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยไว้เหมือนเดิมแล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้นะคะอาจจะถอยลงอีกนิดนึงถ้ามันไม่ยาก อ่า อย่างนี้นะคะ เนี้ยขาหลังแบบได้ออกแรงเยอะขึ้น คือการวางตำแหน่งเท้าเนี่ยคน มันเปลี่ยนกล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายเลยนะคะ อย่างตอนเนี้ย ส่วนที่เราจะต้องรู้สึกคือขาหลังนะมันจะได้เฟิร์มนะ ก้นก็จะโดนน้อยกว่าอย่างเมื่อกี้โดนก้นเต็มๆเลย ท่าสุดท้ายแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อย เรามาคูลดาวน์กันดีกว่าค่ะโหเหงื่อแบบ ไหลเยอะมาก ทั้งที่แบบไม่ได้กระโดดโลดเต้นอะไรเลยนะคะ คือเสื่อเปียกหมด เหนื่อย มา เท้ากว้างออก จับที่ส้นเท้านะคะ จับไปเลย ค้างไว้สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พับขา พับขานะคะหนึ่งข้างนะคะ จากนั้นพับอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็มือเราไว้ข้างหน้านะคะ เปิด สะโพกค่ะ เปิดไว้นะคะ ตรงนี้ ค้างไว้ตรงนี้เลย นี้นะคะ เปิดสะโพก แล้วก็เปิดต้นขาด้วยนะคะ ค้างไว้ที่สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ถอยหลังมาหน่อย ถอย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  ค้างไว้ที่จุดนี้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆแอบขานะคะชิดกัน นั่งลงไปเลยนะคะ นั่งลงไปเลย ก็เอื้อมไปด้านหน้าค่ะ เอาศอกติดกับเสื่อนะคะ แล้วก็ค้างไว้ที่ท่านี้นะคะที่สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ เท้าชิดกันนะคะ เข่าชิดกัน มือ ตรงกับหัวไหล่แล้วแอนตัวค่ะ แล้วก็งอ สิบทีนะคะ สอง สาม สี่สุดท้ายสุดท้าย โอเคห้าเซต โอเค เป็นยังไงบ้างคะทุกคน โอ้โห เรียกเหงื่อได้ดีมากนะคะ แล้วก็เมื่อยขาเมื่อยก้นมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะคะ subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอออกกำลังกายใหม่ๆนะคะ ใน Channel Fit Kab Dao นะคะ วันนี้ดาวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เหงื่อเข้าตาหมดแล้ว เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ